พี่น้อง ย่างลงมาฮ้านเพราะว่าตกใจ เห็นยายอี๊ดมา ยายอี๊ดมาหยังวะ ยายอี๊ด มาแต่เหิงแล้วบ่ มาได้ยัง มานานยัง
มานานแล้ว สวัสดีครับ
เป็นยังไง
ว่าจะมาขอข้าวปลูก
ฮะ
ขอข้าวปลูก
ขอกับข้อยนี่บ่
<laughs>
ข้าวปลูก
เออ
อ๋อ
อย่าไปเฮ็ดนาหวาน
จะหว่านเอ๊ะ จะหว่านเอาเหรอ
โดยเฮ็ดนาหวานแล้วไปไปหาให้ทานจ้างมาซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ยใส่หวานดีนี่
อืม นางมาขอข้าวปลูก นางสิไปหว่านข้าว นางสิไปเฮ็ดนาหว่าน แล้วก็ นางสิไปหารับจ้างนางว่า หารับจ้างมาซื้อปุ๋ย
หาลกก้าดำนาช้าง
อืม ดีแต่ว่าปุ๋ยมันราคาไม่แพง
โดย
ปีนี้น่ะ ราคาไม่ ไม่เท่าปี ปีที่แล้ว ปีที่แล้วแพงนะ
พันร้อยบอก เห็นย่าเห็นแม่ ปู่เมียปู่สมเนียว่าพันร้อยปุ๋ยปุ๋ยเม็ดนะ
ปีนี้เหรอ ถ้าเขาเอามาขายก็น่าจะถึงนะ แต่ว่าในเมืองน่ะ เราไปซื้อเองน่ะ ไม่ถึง
เนอะเมื่อปีที่ผ่านมาปีพุ่นก็เฮ็ดนะซื้ออยู่หนองแตนแปดแปดร้อยเจ็ดสิบเมื่อก่อนปุ๋ยมันถูกอยู่
แล้วข้าวน่ะยังมีกินไหมน่ะ
ไปขอเขาไปขอป้าทิกสอบหนึ่ง
<coughs> ถ้าหมดแล้วทำไง
ไปขายถ่านซื้อข้าวอีก
อืม ถ้าหมดนางก็สิขายถ่านซื้อข้าว เต็งข้าวปลูกเราน่ะยังอยู่บ่ เอา เอากระสอบหนึ่งไหม
ก็ครึ่ง
หรือไง ครึ่งสอบ
โดยหน้าเบะหน้าเป็ดให้ให้ใหญ่ๆให้ใหญ่ให้ยาวเลยว่า
เออ เดี๋ยวจะบอกสาวเอื้อยให้
เนาะ
หาลงมาให้
นั่งนี่ไหมนั่งนี่ไหม
หาอะไรกินแต่ละวันนะยายอีท
มา เมื่อวันตำบักหุ่ง หาหน่อไม้แกง
อืม
หาหน่อไม้พอหน่อไม้เริ่มเป็นเริ่มบ่อยาก <laughs> เลย
มันเยอะเกินนะ นี่ก็เหมือนกันเมื่อวานก็แกงหน่อไม้
อันนี้มันมา ตำบักหุ่งก็มักกินเผ็ดก็กินได้เนี่ย
ก็นึกว่ามีเรื่องอะไรก็นึกว่าไม่มีข้าวกินแล้ว ปกติก็ไม่มีข้าวกินอยู่แล้วใช่ไหม
เลย
อืม ปกตินางก็บ่มีข้าวกินอยู่แล้วพี่น้อง คิดว่านางมาขอความช่วยเหลือแบบ ขอข้าวกินซี้นะ แล้วมาขอข้าวปลูก เดี๋ยวอีกเรื่องมันจะอันนี้ เดินออกมาเหรอ
เลย
โทรมาหาอีกแล้ว <coughs> อืม เอื้อยอยู่ไหนวะเนี่ย เย้ย มึงสิอาบน้ำติ อย่าฟ้าวอาบ ขึ้นไปเอาข้าวลงมาให้ยายอีทก่อน ยายอีทมาขอข้าวปลูก เอาข้อนสอบก็ได้มึงก็เทออก มึงอย่าไปเอาเด้อข้าวกลางน่ะ เดี๋ยวมันสิเหิง เธอว่าเธออยากได้ข้อน เออ เธอว่าเธออยากได้ครึ่งสอบ เอาให้เธอข้อนสอบแล้วเผื่อ เผื่อไปหว่าน เผื่อมันบ่ออก เออเออเออ เอาลงมาโลด แบ่งปันกันไปพี่น้อง เฮ็ดแนวใดซะนางก็บ่มี <coughs> ได้ไปขอทางอื่นหรือยังนี่
ไม่พอ
ฮะ
ไปขอคุณยาเขาก็บอก
นางรู้อยู่แล้วว่าคันไปขอทางอื่นมันสิบ่มีเนาะ จินดา
สบายดีป่าลุงแม่
อืม
พอมาพอมาขึ้นจากสบายดีป่าลุงพอมาถึงบอกบอยนะ เอาแม่
วันนี้ก็แดดมาอีกแล้ว จะหว่านตรงไหนนะยายอีทข้าวนะ
นาของแม่ อยู่กับของป้าเตียง ข้างเตาเลย
อ๋อ ที่ติดห้วยนั่นเหรอ
เลย
ไหนวะเนี่ย แค่ดอกไปแล้วก็หว่านเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ยาก ง่ายๆของหน้าหว่านเนาะ แดดเปรี้ยงเลยวันนี้ บอกนะว่าตอน บ่ายมาแล้วฝนจะตกอีกเนี่ย บามีกำลังทำกับเขา เดี๋ยวรอข้าวลงมาก่อน เออเอาอย่างนี้ไหม ยายก็เดินกลับไปก่อนแล้วก็ให้สาวเอื้อยเข้าไปส่งไปส่งไว้ตรงไหน
เพื่อน
โอเคจะให้สาวเอื้อยเข้าไปส่ง
เลย แม่ก่อนกับใจเด้อ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ หมวกอีไซ ไปเอาหมวกมา
หมวกอยู่ไหน
<laughs> เอาหมวกเอาหมวกเสียบ
อ๋อ ไหน อืม
อ่ะเมื่อ อยู่นี่บอก อยู่บอก
เดี๋ยวจะให้สาวเอื้อยอัน เอาเข้าไปส่งให้
ทำไมไปลุงเมื่อก่อนเร็ว
อืมเมื่อเมื่อ
บอกแม่
เมื่อเผาถ่านขายต่อ
ว่าขายมันขอไว้เนี่ย ประมาณสิบห้าสอบมาเกิดก็ขอไว้
ตอนนี้เหรอ
เลย
สิบห้าสอบ
เลย
มีคนซื้อหรือยังอะ
อืมมีแต่แต่น้อยว่าเอาว่าสอบกัน
เหลือสิบ
เลย
โอ้ ใครใจดีจะซื้อช่วยยายอีทนี่เนาะ พี่น้องป้องปายผู้ใดใจดีซื้อสารซอยยายอีทแหน่ สิบกระสอบ สอบเท่าไหร่นะ
สอบหกสิบพัน
หกสิบพันพี่น้อง บ่ถึงร้อย
ไม้ว่าที่นี่ดาวลงไม้เหลืองทีนี้
อืม
มา
<coughs> ไปเมือ
เจ้าเห็นบ่
<coughs>
ไป
คันนางสิไปหาทางอื่นก็จักนางสิไปหาทางใดนางก็ดาย นางก็รู้จักมาขอนำเราเนาะ ช่วยกันไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ